สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาทดสอบลำโพงของ Hikvision ที่เรียกว่า IP Network Speaker นะครับ เราจะมี 2 ลำโพงซ้ายกับขวานะครับ เราจะให้ลำโพงซ้ายเป็นเสียงเสียงหนึ่งลำโพงขวานะครับ เป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งนะครับ เริ่มการทดสอบนะครับลำโพงทางด้านซ้ายตัวนี้นะครับ ให้เปล่งเสียงร้อง เสียงหนึ่งที่เราต้องการนะครับ เปลี่ยนเป็นลำโพงนี้นะครับ ให้เปล่งเสียงร้องอีกเสียงหนึ่งนะครับ เปล่งเสียงร้องพร้อมกันทั้งสองลำโพง